จลกระจายความหอมในรถยนต์ ติดช่องแอร์ มีไฟ RGB กระพริบตามเสียงเพลงได้ แปะบล็อกกันเลย มาในกล่องแบบนี้ แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ของอีกหนึ่งกล่องก็จะมีไฟ RGB หัวมังกร เขามีให้เลือกหลายหัวเลยนะ แต่ผมเลือกเป็นหัวมังกร หัวสามารถถอดออกได้ จะเป็นแบบแม่เหล็ก เอาเจลน้ำหอมใส่ตรงนี้ ด้านหลังจะมีขาหนีบกับช่องแอร์ จะเป็นยางซิลิโคน ส่วนของแถมก็จะมีเจลน้ำหอม 3 อัน สายชาร์จแบตเตอรี่หัวแบบ Type C คู่มือวิธีการใช้งาน ฉีกแผ่นเจลออกมา จะมีก้อนเจลสีขาวแบบนี้ เอาใส่เข้าไปตรงนี้ หัวมังกรปิดไว้ แล้วก็ไปเสียบไว้กับช่องแอร์เลยนะครับ กดเข้าไป ขาจะเป็นยางซิลิโคนหนีบกับช่องแอร์แน่นเลย กดสวิตช์ด้านล่างเพื่อใช้งาน จะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้ เป็นไฟ RGB สวยๆแบบนี้เลยนะครับ จะกระพริบตามเสียงพูดตามเสียงเพลงนะ ถ้าหากว่าเราเปิดเพลงเนี่ย ไฟก็จะกระพริบตามแบบนี้นะครับ ไฟกระพริบมีให้เลือกเล่นหลายโหมดเลยนะครับ กดไปที่ปุ่ม power นะ กดเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ ไฟก็จะกระพริบไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จะมีลูกเล่นให้เยอะเลยนะครับ ค่อยๆเปลี่ยนสีแบบนี้ก็มีนะครับ และยิ่งตอนที่เราเปิดแอร์นะครับ เราก็จะได้รับกลิ่นหอมจากเจลด้วยนะ ได้ทั้งกลิ่นหอม แล้วก็เพิ่มบรรยากาศจากแสงไฟด้วยนะ สนใจกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ มีให้เลือกหลายสีหลายรูปแบบเลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ